มาถึงที่ร้านแล้วนะคะมาเยี่ยมญาตินะคะแต่ละบ้านแต่ละบ้านนี่คือยังไม่ครบนะคะแค่เยี่ยมแค่สองบ้านเองผ่านมาสองสามชั่วโมงนะคะแต่ละบ้านเราก็จะติดอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยนะคะเพราะว่าคุยโน่นโน่นนี่นีนนนน่แล้วต่างก็ทุกคนก็ดีใจว่าได้เห็นได้เจอกันอะไรอย่างนี้ก็เลยเ เวลาหนึ่งวันก็จะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะวันนี้เราก็จะนอนที่นี่ค่ะพอาคามาเหลียวมาถึงดิลานนะคะมากินมิเสมิเสเสมากิน้เเา,นาเซน,นค่ขวัญติเสียงหน้าเฮาค่ะอันนี้ตอนนี้เราก็จะมาทานตอนนี้เราก็จะมาทาน้าเซน้าเซนเนาะ,ะมอไม่ม มมหม้อไหมร้อนๆแล้วก็มาทานมมหมอไหมร้อนมากๆแล้วก็จะมาทานอาหารที่ร้อนร้อนคอยดูนะคะว่าจะเป็นยังไงครั <c oughs> งเล่นแตกทางนี้ค่ะ <c oughs> มาแล้วมาเยาว่ะไปเลยไม่ล่อนไปลายอมเบนนะฮะไปเลยไมทํามากินมอไม่ว้าวโอ้แหวนนี่นะคะรุดที่เราจะมาทานวันนี้ค่ะอันนี้เขาได้มากินในเบนนั้นได้ค่ะนะน่าอร่อยมากๆค่ะันนี้คือมอไม่นะคะก็จะเป็นอาหาร เค้นะต้กินเค้นะอาหารจีนไม่ใช่อาหารไทยใหญ่นะคะมิเสมิเสมิเสเสมีเสหมายถึงรวยตลอดอะไรนี้ชื่อเรียกเล่นๆน,นะคะ <S <S อโอ้แล้บวบานเตะมาเ,าเขากินมารลอนอยาจะทานให้ดูนะคะ ลายอ่อนเป็นอ่ะคัะองแข็งอ่ะอืมหวานจะอร่อยมากๆนะคะหวานเบสได้ไม่มีใส่ปลาอืมเออใส่อะไรบ้านี่ยช่องหน้าหนะลอนเขาหูเยอะ ตอนนี้คือฝนกำลังจะตกนะคะเพราะว่าร้อนมาหลายวันแล้วค่ะตำไ,ไม,น,ำม,ไมไน้ำวะทไมน้ำทะไมไม่กิน,น,นอ,อืมอร่อยอม,มาเห้ ตอนนี้ต้องย้ายที่แล้วค่ะฝนตกมาเร็วฝนตกอย่าคายตีงมาในเคล็ตตนตกมาแล้ววิ่งหวานเน่นนะออนโบว่าจ้าเดี๋ยวมือยิบหวานเอ้าหวานจะ้ะเต้องหวานล่อนอืมรสชาตินะคะก็จะออก เปรียวนิดๆแล้วก็เผ็ดนิดๆด้วยมากินซมกันค่ะมาทานด้วยกันนะคะงั้นขออนุญาตทานก่อนนะคะว่าจะนั้นก็จะย้อนกินก่อนค่ะตอนนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะเร็วก็กินเยาวค่ะหมดเกลี้ยงเลยหมดปิดอร่อยนะคะที่นี่ปีนวานภีแซท

เอาวันอ่อนนี้นะคะญาติไม่เอาแต่เราก็ให้เอาแล้วนะอ่อนมือเหลาอันมือเหลาอันเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากเอาปลายไรป้าพักเมื่อเที่ยงไงก่อนนึกรึพักมือเหลาเมื่อคานเนี่ยป้อมนั้นตามป้อมพัดมากินเสียงน้าอ่อนเนาะ พปแลกยาเอาไว้นังไว้บะเนี่ยไว้จำเจนันน่ะบุ้บันเลี้ยนไล้ร้อนเลี้ยนไอนี่นะคะตามให้เงินไม่เอาแล้วแล้วอันนี้นะคะยาให้ผักกลับไปด้วยนะคะนี่ก็ฟันพักเมื่อนหน่อยค่ะเนาะ น้ำดีินในาะนะมีในวนันแกะ่ะไรกว่าไก่เจ๋งวนัวนเขาวันเขาวันหน่ำมากในไรกว่าเต๊กไก่ไกน้ําที่นี่นะคะก็จะอยู่แค่ในหมู่บ้านนะคะวันนี้นะคะก็จะมีผักแกงผักลวนคล้ายๆแกงเลียงของทางเหนือนะคะทีดินได้เปิดปาดเขาเย่านอนน้องปู วันนี้เดินนอนตีนาการนะคะวันนี้ก็จะขอนอนที่บ้านนะคะแต่ว่าถ้าจะนอนนะคะเราก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะเพราะว่าคนท้องเวลานอนแต่ละบ้านนะคะก็พิธีทางนี้ก็จะเป็นจ่ายเงินนะคะยันนอนตีไหนคะสีนอนสีนอนอะไรอ่ะบ้าข้ามมันเป็นหางอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีทางนี้นะคะถ้าถ้าหากว่าคนท้องนะคะไปนอนบ้านไหนก็จะต้องซื้อนอนนะคะราคตั้งแต่นะเป็นฟิงชุ่งบนห้องย่างบ่าเตะก้นปัาต้องกับนอนเทินบนไหนเตะไรใสเงินแหงนะคะสเตะไรซื้อนอนหนึ่งจ้อยหนึ่งปากเซนอกรไลสองปากกรไลกาหรอกรไลค่ะ แค่เป <The> <The> mm ็นพิธีนะคะเมเรวกไจะกินข้าวก่อนนะคะพักน้ำมันน้ำตอนนี้ก็กําลังจะทานข้าวนะคะกับข้าวเยอะมากงั้นขออนุญาตไปทานก่อนนะคะมากินซ้อมกันค่ะทานได้กันค่ะหลวงเงินน่ะรวเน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 ทานได้กันเยอะมากป้าเนน่ะ พักติตองเฟปานน้าผิดอองโลโลนลโลโลนดกกินว่งไรออลยเนจะน่าโ่ได้ไฮแทงอาะน้ำผิดน้ำพิดหมายแทงจ้ามาเปอร์โคพักกลับรอน้ำพิดอ่องยลวก็พักติต

เดี๋ยวคืนนี้นะคะเราก็จะนอนที่นี่ค่ะทําในกเดนอนดีนในค่ะเนาะก็จะนอนกับน้องในบ้านนะคะทุกคนก็คุยกันอยู่ด้านนอกนะคะแล้วก็จะนอนแล้วเป็นเวลาทุ่มครึ่งค่ะมอเร็วเซ็ตมองคงืนกลางค่ำค่ะเนาะดีนกยกเดนอนนะคะก็หนว่าห้ามน้นได้ก็เดินเล่นกันให้วก็ไปนอนค่ะดนก็หน,นําว่าขามายามตี วันก็ยำนอนเจ้าไห้ก็คักในแต่ก็เดินอนเจ้าอินค่ะจริงๆนะคะโมก็เคยที่บ้านที่นานงาน,นะคะก็จะนอนประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มเท่านั้นเองนะคะก็จะนอนตั้งแต่หัวค่ําเลยค่ะเพราะว่าที่ที่บ้านที่นานางจะไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวนะคะ <c oughs> เดี๋ยวที่นี่เขาเที่ยวกันจนถึงป่านี้ยังคลีกันสนุกสนุกอยู่เลยงัย้นต้องขอดวไปนอนก่อนนะคะคุณนายกเด็นนอนก่อนค่ะงั้นเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะทําอะไรอย่าลืมติดตามนะคะพรุ่งจริงจริงพรุ่งนี้ยังไม่มีแผนอะไรน่าจะเยี่ยมญาติอย่างเดียวนะคะเพราะว่ายังเที่ยวไม่ทั่วยังเยี่ยมญาติไม่ทั่วเลยนะคะวันนี้ไปแค่สามบ้านเองค่ะ เดี๋ยวพวกนี้ไปอีกหลายๆบ้านนะคะงั้นก็ขอให้หลับฝันดีนะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะโอเคได้ย้อนนอนก่อนค่ะ